มียอดวิวมีคลิกลิงก์แต่ไม่มีคนกดซื้อควรจะแก้ยังไง ก็คือยังขายไม่ได้เนาะก็ลองมาวิเคราะห์ดูครับว่าสินค้าเรามันขาดอะไรไป ลองไปดูคนอื่นดู เราลองเปลี่ยนมุมมองการถ่ายทำการเล่าเรื่องนะครับ ลองพลิกแพลงไปหลาย ๆ วิธี แล้วก็ทำทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วพัฒนาไป เดี๋ยวมันจะต้องมีสักคลิปนึงที่จู่ๆก็ mass ระหว่างที่เรารออ่ะเจ็ดเดือน ระหว่างนี้เราก็ทำคลิปอย่างสม่ำเสมอต่อไปครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีนะครับมีมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมผ่านวงจรแบบนี้มา สองสาม รอบละก็คือยอด peak มากเลย แล้วก็ร่วง ยอด peak แล้วก็ร่วง สิ่งที่ผมขาดก็คือผมรอให้มัน peak แล้วค่อยหาสินค้าใหม่ ตอนนี้ผมพบแล้วว่าระหว่างที่มันกำลังดีเนี่ยก็ขยันเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม แล้วก็พยายามทำเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราทำตัวนี้ peak แล้วมันมีตัว peak ตัว สอง ตัว สาม มามา support กันนะรายได้มันก็จะคงที่นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ของผมก็คือตัวนี้ peak ตัวใหม่มันไม่ peak สักทีอะไรเงี้ย แต่ในเมื่อเราคิดว่าระบบมันเป็นอย่างนี้เนาะเราก็ยังเชื่อมั่นอยู่ แล้วก็ทำต่อไป เราก็แค่ชอบในสิ่งที่เราทำนะผมจะเน้นย้ำอยู่เสมอเลยว่าชอบสิ่งที่เราทำเพราะว่าถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ชอบ เจ็ด เดือนที่เราอยู่เหมือนกับเหมือนกับการตกนรกทั้งเป็นน่าเบื่อมากไม่อยากทำทำแล้วไม่ work เลิกดีกว่า แต่ถ้าทำสิ่งที่ชอบเราก็ไม่รู้สึกว่าเราต้องทำเลยเราก็แค่แบบบอกเล่าเรื่องราวผมเดินไปหน้าบ้านเต่ามันเดินมาผมก็ถ่ายว่าเต่าตัวนี้มาจากไหน ผมไปซื้อมาจากตลาดผมก็เล่าไปผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ผมก็อยากจะแชร์แค่นั้นเองนะครับคนมาตัดต้นไม้ ผมก็บอกว่าเนี่ยตัดต้นไม้มันเป็นอย่างนี้นะเออมันก็ mass อะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบไม่ได้รู้สึกว่าผมตั้งใจให้มัน mass ไหมไม่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มัน mass ผมว่าแค่ทำตามสิ่งที่ผมชอบจู่ๆมันก็ mass หาเรื่องที่เราชอบอยู่กับมันได้ แล้วก็ทำให้มันเป็นระบบหาจุดตรงกลางนะครับในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ลงแรงกับมันได้แล้วก็อดทนกับมันรอให้ได้นะครับของผม ห้า เดือนอ่ะเคยมีอยู่ช่องนึงผมจะเลิกทำอยู่แล้วเอ้าคลิปวิ่งเฉยเลยแล้วผมก็ทำต่อ